พระคาถาเสกน้ำล้างหน้าของหลวงปู่ศุขวัดปากคลองมะขามเฒ่า ถือเป็นคาถาในด้านมหาเมตตา หากเอ่ยถึงชื่อหลวงปู่ศุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าจังหวัดชัยนาทแล้ว น้อยคนมากนะคะที่จะไม่รู้จักท่าน เพราะท่านนั้นมีชื่อเสียงโด่งดังทางด้านพระเครื่อง และเรื่องสมุนไพรที่ใช้ในการรักษาโรคและยังมีคาถาเกี่ยวกับการล้างหน้าที่สืบทอดกันต่อๆมาจนถึงทุกวันนี้นะคะ โดยนะคะนำขันหรือภาชนะใส่น้ำที่สะอาดถือไว้ในมือหันหน้าไปทางทิศตะวันออก ตั้งจิตให้เป็นสมาธินึกถึงบารมีของหลวงปู่ศุขวัดปากคลองมะขามเฒ่า หลังจากนั้นให้ท่องว่า นะโมพุทธายะ แล้วเป่าลงในน้ำ3ครั้ง แล้วนำนิ้วชี้ขวาลงในน้ำพร้อมกับท่องว่า มะอะอุ พ่นในน้ำ3จบ แล้วท่องคาถาดังนี้ค่ะ พระพุทธล้างหน้า พระธรรมล้างทุกข์ พระสงฆ์เพิ่มสุข ยาตรายามดี สวัสดีมีชัย อิติปิโสภควา สัทธาเทวะ มนุสสานัง พุทโธภควาติ มะอะอุ เสร็จแล้วก็สามารถนำน้ำนี้มาดื่มหรือว่านำมาล้างหน้าประพรมท้ายทอย3ครั้งค่ะ ฝากกดติดตาม กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจ กดแชร์เพื่อเป็นธรรมทานให้ด้วยนะคะ สาธุค่ะ